ปิดอันนี้
ออกซิเจน calibrate ออกซิเจนปิด
สอง
คราวนี้เรา ต้องใช้
อันนี้เดี๋ยวล้างนิดนึงนะคะ
มันเขียวอย่างนั้นน่ะ
เอ๊ะ
อ๋อ
ไม่มันฟองน้ำสีเขียวค่ะพี่
ไม่ผม
เขียว
ใช่
อันนี้ไม่ต้องให้มันเปียกนะคะแค่มันหมาด
นี่นะตรงนั้นมันจะมีไอ้น้ำยา เนี่ยเป็นเป็นฟีส
อ๋อที่เขาท้ามาตะกี้ยูนไม่แน่ใจว่าเราไม่ค่อยได้ใช้
ตัวนี้ เออ ใช่ไหม
อันนี้กล่องสีขาว
เออเนี่ยไว้ทา เดี๋ยวไว้ทารอบๆเนี้ย ไอ้พวกแม่อากาศเข้าอ่ะตัวเนี้ย
เป็นน้ำยาหล่อลื่น
เออแม่แม่อากาศเข้าอ่ะเป็นเป็น
นี่ปิดให้แน่นนะ
อ๋อไม่ให้อากาศเข้าใช่ไหม
ออยใช่ใช่
ไม่ไม่ให้หัวมัน
แม่อากาศเข้าอย่างเงี้ย
หัวมันอ่าค่ะจะไม่จะไม่
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยใช้
ให้ชน
คือใช้ตอนที่เราเก็บหรือว่าใช้ตอนที่เราท
เนี่ยมันจะ
ไม่ไม่ใช้ตอนเรา calibrate อะไรอย่างเงี้ยนะต้องทาทา
ำอ๋อ อ๋อ
อย่างเงี้ย
อันนี้เราตั้งนะ
เราไม่ค่อยได้ใช้หรอก
เราก็มาตรงนี้ก็
S C
กลับมาให้มันอยู่หน้านี้นะคะหน้า calibrate ก็เลื่อนไป เลื่อนมาที่ ดี โอ นะคะก็ enter ตอนนี้เราจะ <coughs> calibrate ที่ เป็นที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ความดัน เจ็ดร้อยหกสิบ ก็คือหนึ่งบรรยากาศ ก็ enter รอ สี่สิบวิ มันก็จะดู
calibrate แล้วเหรอเนี่ย
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องจุ่มน้ำเลย
มันมีสองแบบ อันนี้ calibrate ด้วยอากาศ
ค่ะ calibrate ด้วยอากาศ
อ๋ออากาศ
ไอ้ไอ้จุ่มน้ำมัน calibrate ด้วยการไตเตรตซึ่งเราจะต้องเอาเก็บน้ำเนี่ยใส่ขวด บี โอ ดี แล้วก็ไปติดอาคา ดี โอ
โอ้นั่นยากกว่า
ก็จริงๆแล้วเดี๋ยวจะจะพูดให้ฟังนะเอาเอานี้เสร็จก่อน เนี่ยอันนี้คือ option มันที่มันตั้งไว้สี่สิบวินาที นะจริงๆแล้วถ้าเรากลัวมันไม่นิ่งเราก็ตั้งให้นานกว่านั้นได้นะ
ดูค่า
อันนี้ดูตัวนี้นะคะหน่วยที่มันเป็นมิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ
อ๋อดีโอ
ไม่ไม่ได้ดูตัวนี้ดูตรงนี้
อืม
มัน เจ็ดจุดหกสี่ นะคะ แต่ว่าเราก็มาดูที่อุณหภูมิของเราค่ะ มัน ยี่สิบแปดจุดสามสอง ใช่ไหม เราก็ไปดูจากเครื่องเทียบเอาว่า เออ ถ้าเกิดอุณหภูมิเท่านี้ ดี โอ ที่มัน calibrate ได้มันควรจะเท่าไหร่ เมื่อกี้อุณหภูมิ ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าเครื่องเราวัด ดี โอ ได้เท่าไหร่คะ
เจ็ดจุดห้าเก้า
เจ็ดจุดห้าเก้า นะคะ แต่ว่าจริงๆตรงนี้มัน ถ้าอุณหภูมิที่ ยี่สิบแปด มันต้องวัดได้ประมาณ เจ็ดจุดแปดสาม
อย่างเราไม่ได้ใช้
อืม
นะก็คือเราติ๊กไอ้หมวดที่เราไม่เอาอย่างเราวัด conduct บางทีเราก็ น้ำทะเลเราก็ไม่จำเป็นต้องวัดอ่ะนะก็ไม่ก็ไม่จำเป็นต้องวัดแล้วก็ติ๊กออกเสียอย่างเงี้ย ครับหรือบางอย่างเราอย่างถ้าเราไม่ต้องการให้มันโชว์ ตรงนี้เราก็ติ๊กออกได้อย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหม อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยโอเค
คุณบอกออกไม่ได้
เนี่ยไม่ไม่มันออกได้มันออกได้ ได้สิทำไมยังมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้ยากกันอยู่
ไม่ไม่ไม่ยากหรอกมันมียังค้างอยู่ไม่หมด
อืม พี่พี่ปานี่ชื่อสุปานีอะไรเนี่ยวันก่อนเขาก็มาที่นี่เหมือนกัน น่าจะรุ่นพี่น้องเหรอ
แต่ว่ายังลบไม่หมด ยังลบไม่หมดทีเดียวเดี๋ยวนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
พี่ปาตัวเล็กๆดำๆเตี้ยๆหน่อย
ตอนนี้พี่นิคมกำลังลบไฟล์ข้อมูลครับ
ลบออก
เดี๋ยวไปดูวิดีโอแล้วงงไง
ลบลบไฟล์ ไฟล์จริงแล้วมันไม่มันไม่น่าจะโผล่ถ้าโผล่มันจะว่าเราตั้งตั้งวัด
อืม
เห็นไหมตามที่เราต้องการวัดนะนะ ลองไปเซต
ค่ะมันวัดได้หลายอย่างวัด ดี โอ วัดอุณหภูมิวัดความเค็มวัด พี เอช ในเครื่องเดียว วัดได้
โอเคเห็นไหมเมื่อกี้ติ๊กติ๊กแล้ว
น้องชอบออกพื้นที่เยอะใช่ไหมเห็น
ได้แล้วเหรอ
ใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้เราเราติ๊กไม่ได้
พี่เขาบอกมา
อืม
เดี๋ยววันพฤหัสนี้น้องเตรียมตัวเดี๋ยวพี่พาออกทะเลสาบเลย
ใช่ไหมอันนี้เราติ๊กได้ นะ
เมื่อกี้ติ๊กไม่ได้นี่เริ่มติ๊กได้แล้ว
โอเคนะทีนี้โอเคนะ
พี่พาออก
อืม
ก็คือคืออย่างนี้คือถ้ามันบอกว่าไฟล์
เลย วันพฤหัสนี้นะ
open อยู่นะแก้ปัญหาง่ายๆเลย
อืม
ไม่ต้องเสียเวลามันคือลบไฟล์หมด
ลบไฟล์หมดไฟล์ที่เราตั้งค่าต่างๆเนาะ
ได้ไหม
ใช่ไม่ไม่ไม่ไฟล์ที่เราบันทึกนี่คือเป็นไฟล์บันทึก
ไฟล์ที่ อ๋อลบไฟล์บันทึกใช่ไหม
ใช่เป็นไฟล์ที่เราบันทึกข้อมูลอ่ะ
ใช่ไฟล์ก็สมัย
เสีย
นะ
ก่อนผมบันทึกพวกว่าน้ำวันนี้เข้า
ใจด้วย
มันจะมีบันทึกไงว่าวันนี้พบแล้วก็เราเซตว่าให้มันโชว์คุณภาพพารามิเตอร์ตัวไหนมันก็โชว์ออกมาหมดเลยเป็นแถวยาวเลย
เออ
แล้วก็เป็นตัวอย่างเป็นครั้งที่หนึ่งสองสามมาด้วยกันด้วยในวันนั้น
เออ ก็เรา
มันโชว์มาบางทีถ้าเกิดว่าเราลืมจดแล้วก็มามาย้อนกลับมาดูได้ไง
คือ ใช่ใช่ใช่
อะไรเงี้ยนะอืม
แต่ว่าถ้าแบบถ้าแบบนั้นมันก็
แต่ว่ามีแต่ใช้เลย
คือคือถ้าเราโหลด คือพยายามเอาออกเพราะว่าบางที เราไม่รู้ว่าเครื่องมันเสียวันไหน <laughs> ถ้าเราไม่เอาออกใช่ไหมมันก็
อืม
เอาจริงเอาออกไม่ยากถ้าเราบันทึกอย่างนี้นะเอาเนี่ยไปต่อ
ต่อคอม
ต่อคอม
มันมีสายติดกระเป๋าใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อืมไม่ค่ะ
แค่นั้นแหละเออก็สามารถไม่ต่อแล้วก็ มันก็โหลดได้อยู่แล้ว
มันเหมือนกับ ยู เอส บี อย่างนั้นเลยมันมันมันเห็นเลย
เออโหลดเดี๋ยวเคยโหลดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปโหลดดูก็ได้
ครับ
นะเออไม่ยากนะถ้าถ้าเรามีไฟล์อยู่นะ
มันมีซอฟต์แวร์ให้มาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่แผ่น
ซอฟต์แวร์ นะโอเควิวมันยัง โอเคนะ
แล้ว
ก็คือว่าจริงๆแล้วคือใช้ดี นะใช้ดีโดยโดยเฉพาะตอนที่ได้มาใหม่ๆ มันก็ไม่นิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าตอนนี้ของที่นี่ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับวัดแล้วมันมันไม่ค่อยนิ่งนะ
ไอ้เดี๋ยวถามตัวนี้กับตัวนี้ไหนดีกว่า
ไม่อันนี้ดีกว่าแล้วก็อันนี้มันใหม่กว่า
นี่ไอ้ตัวนี้นะ
จริงถ้าพูดถึงถึงว่าอันนั้นมันวัดตัวเดียวแล้วความ
แม่น
ก็ ก็พอกันแหละเป็นว่าแต่ว่าอันนี้คือมันวัดได้เฉพาะ
อืม ดีโอ
ดี โอ กับอุณหภูมิใช่ไหมอันนี้มันวัดได้หลากหลายกว่าอะไรก็ มันสามารถบันทึกด้วยได้ด้วยเราสามารถตั้งเวลาในการวัดใช่ไหมทุกสิบห้านาทีทุกหนึ่งชั่วโมง
มันเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าเขาให้วัดอุณหภูมิวัดแอมโมเนียวัดอะไรด้วยอันนี้ป่ะครับ
แม้อันนี้มันมันมี option เราเราต้องซื้อหัวคือขึ้นอยู่กับว่าตอนเราซื้อหรือว่าสมานมี
อ๋อ อ๋อ
เราจะใช้อันไหนแบบไหน
ตังค์ สมานนี่ก็สามารถที่จะซื้อหัวมาวัดซื้อหัวมาใส่ได้อย่างนี้นะ
อืม
พี่ชื่อบริษัทอะไรครับพี่เนี่ยบริษัทนี้
นี่ เอ็น วาย ไซ
เอ็น วาย ไซ
เออ เอ็น วาย ไซ ซื้อเราซื้อจากบริษัทนี้ ก็คือจริงจริงแล้วมันก็ดีแหละนะคือดี คือทุกยี่ห้อมันก็ถ้าพูดถึงว่า วาย เอส ไอ เนี่ยก็คือก็โอเคอะรุ่นไหนก็ก็ถือว่าใช้ได้อย่าง
อืม
รุ่นนี้ก็รุ่นนี้ใช้ทนเพราะว่าตั้งแต่ ผมประมาณสามารถสามารถนี้มันก็ มันก็ใช้อยู่แล้วแล้วก็ใช้จนถึงวันนี้ก็คิดดูแล้วกันว่าอายุมันจะจะยี่สิบปีแล้วนะ
อืม อืมทน อืม
ใช่ไหมถ้าเทียบกับรถยนต์ก็ดูนะก็ถือว่ายังใช้ได้ได้ดีอยู่นะทุกวันนี้เราก็ใช้อยู่นะครับนะฮะแล้วก็รุ่นนี้มันก็สามารถใช้วัดเป็น
ดี
บี โอ ดี probe ได้คือทำ บี โอ ดี เราไม่ต้องไปไทเท มันก็ได้กับสำหรับรุ่นรุ่นนู้นรุ่นมาแต่เครื่องเก่าแต่รุ่นนี้รุ่นนี้ก็ไม่ไม่น่าจะได้นะเพราะว่าน้ำมันคนละอย่างกัน
อืม
ครับนะนี่คือทีนี้พอเราใช้ปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อกี้น้องก็อธิบายแล้วว่า คือโอเคละ สมองเรารู้แล้วคือเราต้อง calibrate ก่อนใช่ไหมครับ calibrate มันมีอะไรก่อนเลยนะที่จำไม่ได้
อืมครับ
เริ่มจาก conduct
Conductivity ค่ะ
แกะจดไว้เลยนี่คือว่า conduct ก่อนเพราะว่าตอนนั้นผมโทรไปถามเขานะว่าเพราะมันมีเงื่อนไขอยู่นะฮะว่าต้องมา
อืมคน
conduct มา พี เอช นะแล้วก็มาดี
ดีโอ
โอ ครับนะฮะ
คือทุกครั้งถ้าเกิดว่าเราต้องการ
ทีนี้
calibrate
ทุกวัน
ดี โอ อย่างเดียวไม่ได้ถ้าเกิดทำ calibrate ต้องทำทุกครั้งต้องทำตัวนี้
อื
ถ้าเรา calibrate เฉพาะ
ม
ดี โอ ได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราวัน
จริง
เราสมมติว่า
รู้สึกว่าได้นะ
ผ่านสามวันอย่างเงี้ย
ผมไม่แน่ใจแล้วปกติเราเราไม่วัด ดี โอ อย่างเดียวปกติเราถ้าเราวัดเราต้องวัดวัดเพราะว่าสมานจะวัด
อุณหภูมิ
ดี โอ ได้ สมานก็ต้องรู้ความเค็มก่อน
อ่า
ใช่ไหมเพื่อจะไปปรับค่าใน ดี โอ ยังไงสมานก็ต้องต้องวัดแล้วก็
อืม ทีนี้นี่ต้องต้องปรับค่าด้วยเหรอ
ต้องปรับด้วยแต่ว่าถ้าถ้าเป็นแบบนี้เครื่องนี้
ปรับสิปรับ เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบาย
ไม่ส
ไม่ต้องปรับ
สมมุติว่าผม วัดคุณภาพน้ำบ่อนี้ศูนย์บ่อนี้สิบยี่สิบสามสิบเนี่ย
เออ
ต้องปรับตัวเลขอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ปรับค่ะ
โอ้ยากเหมือนกันนี้
นั่นแหละนะคือก็ประเด็นเงื่อนไขก็คือว่าทีนี้สมมุตินะถ้าสมานวัด ดี โอ อย่างเดียว ถ้าเกิดว่าสมานจะคืออย่างนี้คือมันมีความเข้าใจผิดอยู่ผมยกอย่างเช่นว่า อ่าคือเราวัดอันเนี้ยอย่างเช่น ดี โอ ถ้าสมานจะเทียบว่าบ่อนี้ความเค็มศูนย์ ดี โอ หก ใช่ไหมฮะ
อืม
อีกบ่อหนึ่งความเค็มสามสิบสมานวัด ดี โอ ดี โอ หกเหมือนกันผมถามว่า ดี โอ บ่อไหนมากมากกว่ากัน
ก็ดีโอที่ว่ามีความเค็มสูงมากกว่า
ใช่ไหมเออใช่ไหมทีนี้ว่าอย่างนั้นคือถ้าดูทั่วไปเราจะไม่รู้ปกติเนี้ยถ้าจะให้ดีเขาวัดเนี่ยปกตินะจริงๆถ้าให้มันถูกนะคือคุณต้องแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์จุดอิ่มตัวซึ่งมันต้องใช้อุณหภูมิกับความเค็มร่วมด้วยในการคำนวณ
ใช่ อืม อ๋อครับ
ใช่ไหมเพื่อปรับฐานให้เป็นเปอร์เซ็นต์คือทุกอย่างก็ถ้าเราดูเหมือนว่าบ่อนี้ร้อยก็ร้อยถ้าบ่อนี้ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของจุดอิ่มตัวแต่ว่ามันน้อยกว่า
อืม ให้เท่ากับ ให้เท่า
ร้อย แล้วก็ถ้ามันเกินกว่าร้อยแสดงว่ามันมีเป็นต้นบลูมหรือเปล่าไม่รู้อาจจะร้อยห้าร้อยหกสิบร้อยยี่สิบซึ่งโอกาสที่ว่า
อืม
ดี โอ ถ้าไม่มีเป็นต้นมาเข้ามาในบ่อเข้ามาเกี่ยวก็โอกาสที่มันจะเกินร้อยไม่มีนอกจากเราวัดผิด ถูกไหม
อืมอืมอืม
อันนี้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 คือหลักตรงนี้โดยเฉพาะถ้าเรา
คือคือคือถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ต้องไม่เกินร้อย
ไม่ไม่คือมันเกินร้อยได้ก็ในเงื่อนไขแล้วแต่แต่ว่าถ้าน้ำก็เหมือนสมานเอาไอ้อุปทรายใส่เข้าไปในบ่อ